ครับผมตอนนี้เราอยู่หน้า สวนน้ำนะครับสวนน้ำ โรงแรมสุนีนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาเด็กๆนะครับไปเที่ยวว่าไงครับปกป้อง อ่าไปสวนน้ำใช่ไหมเดี๋ยวรอก่อนตอนนี้เราอยู่หน้าสวนน้ำนะครับ อ่าหน้าสวนน้ำมีอะไรบ้าง ว้าวมีไดโนเสาร์ด้วยนะครับ โอ้ยตัวป้องไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก ปกป้องฮะ โอ้ยมีของเล่นนะครับนี่หน้าสวนน้ำนะครับ ดูบรรยากาศมีชุดโอ้มีสไลเดอร์ใหญ่ด้วยใช่ไหม โอ้โหนี่เราจะไปเล่นตัวนี้กันนะครับเราจะไปเล่นสไลเดอร์ใหญ่กัน นะครับนี่บรรยากาศหน้าสวนน้ำนะครับหน้าสวนน้ำที่สุนี นะอ่า นะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นสวนน้ำกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูไดโนเสาร์ก่อนดีกว่าไดโนเสาร์มีตัวไหนบ้างป้องมีกี่ตัวเนี่ย ตรงนี้มีอะไรนี่ตัวนี้ว้าวตัวใหญ่มากเลย ตัวนี้ตัวไหนอีกครับโอ้ตรงนั้นเหรอ ว้าวปกป้องอย่าไปจับน้องแรงนะ อ่าปกป้องไม่กลัวเลยเหรอ ไม่กลัวเลยเหรอ ตัวนี้เขาเรียกว่าสวนไดโนเสาร์เนาะนู่นตัวนู้นไม่อีก ใช่ไหมครับ อ่า ครับใครสนใจเรื่องของไดโนเสาร์เข้ามาได้นะครับ โอ้เยอะแยะมากเลยนะครับ ดูในสวนก็มีนะครับมาดูในสวนดูสิ มีตัวไหนบ้าง อ่าตรงนี้ก็จะมีสวน นะเป็นป่าไดโนเสาร์นะครับ เยอะมากเลยนะครับ อ่ามีฟันแหลมเหรอฟันแหลมไหมครับ ปกป้องฟันแหลมไหม แหลมไหม โอ้แหลมมากเลยเหรอ โอ้ ว้าวเดินเข้ามาแล้วเจอเลยนะครับ สวนน้ำนะครับ ว้าวนู่นสไลเดอร์อันใหญ่ๆเลยครับ อ่าเรามาดูนะครับที่เล่นน้ำเรา จะมีที่พักผ่อนนะครับที่พักผ่อน อ่าดูสวนน้ำนะครับที่สุนี ว้าวนะครับมีโฟมด้วยนะครับมีโฟมเอ้มีโฟม โฟมด้วยมีที่นั่งเล่น ว้าวมีโฟมมี ครับเป็นไงครับปกป้องสนุกไหมครับ ปกป้องชอบเลย ว้าวนอกตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของสวนเด็กนะครับราคาเท่าไหร่นะแม่แจงหกสิบบาทเองเนาะ นะครับราคาตั๋วค่าเข้าคนละหกสิบบาทนะครับ อ่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ ว้าวไปดูว้าว เราดูตรงนี้ตรงนี้โอ้มันก็จะมี น้ำสไลด์ไหลมานะครับ ดูนะครับดู โอ้โห มีสไลเดอร์ตัวใหญ่นะครับ ครับ โอเคปกป้องไปเลยครับไปเลยว้าวว้าว โอ้ปกป้องชอบมากเลยนะครับ เป็นไงครับปกป้องโอ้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  <laughs> ป้องว่ายน้ำแล้วนะครับ ชอบใหญ่สไลเดอร์เด็กนะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับก็จะเป็น โอ้มีที่ให้เล่นเยอะครับตรงนี้ถือว่า ค่าราคาแค่นี้นะครับหกสิบบาทเนี่ยคุ้มนะครับ หัวละหกสิบบาทนะครับที่ สวนน้ำที่โรงแรมสุนีนะครับมาได้มาได้ คุ้มๆนะครับเดี๋ยวรอดูน้ำ น้ำเต็มแล้วครับเต็มแล้วเต็มแล้วไหลลงมา โอเคนะครับก็จะมี ท่อน้ำไหลตรงนี้ นะครับเยอะแยะเลย กว้างอยู่นะครับไม่ไม่แคบที่แรกคิดว่ามันแคบ นะครับ ตอนนี้อยู่ด่านฟ้าของสุนี นะครับด่านฟ้าสวนน้ำที่ด่านฟ้าของสุนี โรงแรมสุนีที่อุบลราชธานีนะครับ อ่า เอาเลยครับ ว้าว <laughs> ว้าวว้าว ตรงนู้นจะเป็นที่พักผ่อนนั่งกินนั่งดื่มได้หมดนะครับ ข้างบนนู้นก็จะเป็นในส่วนของโรงแรม ครับตอนนี้เราอยู่ข้างบนนะครับด่านฟ้าของ ทางห้างของโรงแรมสุนีนะครับ มันจะเป็นลำธารที่สามารถไปได้นะครับไปได้ นะครับมีผจญภัยให้เราเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ่าดูครับมีฟองด้วย โอ้โหตอนนี้นะครับ ปล่อยฟองแล้ว โอ้มี มีฟองขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหเขาฉีดโฟมนะครับ ฉีดโฟมให้สวนน้ำนะครับเล่น สนุกนะครับตรงนี้ อ่าเล่นใจเลยนะครับ น้องๆเขาก็จะรอเล่น ส่วนหนึ่งก็จะรอเล่นตรงนี้นะครับมันมี น้ำเต็มก็จะไหลลงมา โอ้ โห โอเคครับ อ่าปกป้องเป็นไงบ้างสนุกไหมครับ วันนี้พาปกป้องนะครับมา เที่ยวนะครับสวนน้ำที่โรงแรมสุนี โอเคดูดูปกป้องนะครับชอบมากเลย นะครับชอบอันนี้เป็นสระเด็กนะครับสระเด็ก นะครับ นะครับบรรยากาศก็นั่นแหละครับ รอบๆสวยงามมากนะครับ โอเคปกป้องเป็นไงครับโอ้โหว่ายใหญ่เลย ว่ายใหญ่เลยครับ ปกป้องว่ายน้ำเป็นเหรอ เออปกป้องว่ายน้ำเป็นด้วยเหรอ โอ้ ปกป้องครับห่วงยางเนาะอ่าไปแล้วนู่นห่วงยางหนูไปแล้ว นะครับ มาดูปกป้องว่ายน้ำนะครับ ไปทางไหนแล้วครับปกป้องครับไปไหนแล้ว ปกป้องไปไหนแล้วครับปกป้องโอ้ไปแล้วครับผม โอ้สนุกจังเลยปกป้องสนุกจังเลย โอ้โอ้ ว้าวว้าว ทำอะไรครับ โอ้โห ปกป้องดูไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไรมันคือไดโนเสาร์หรือเปล่า นี่ไงมันมีตาตรงนี้ด้วยใช่ไหม มันไดโนเสาร์นะดูรูปเหมือนไดโนเสาร์เลยใช่ไหม มันเป็นสไลเดอร์ไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ อ่าสไลเดอร์ไดโนเสาร์ใช่ใช่ ตัวนี้เป็นสไลเดอร์รูปไดโนเสาร์ลูก อ่า ว้าวตัวนั้นเป็นอะไรสไลเดอร์อะไร ไดโนเสาร์เหมือนกันเหรอไหนดูซิ เขามีตาไหม อ๋อตัวนี้ไม่มีตาเหรอโอ๊ยปลาโลมา ตัวนี้เป็นสไลเดอร์ปลาโลมาปลาอยู่ตรงนู้นปกป้อง นู่นนู่นนู่น เห็นยังโอ้ นะครับนี่นี่นี่ใช่ตัวนี้เป็นปลาโลมา อ่าใช่ใช่ตัวนี้เป็นสไลเดอร์ปลาโลมา ใช่ ใช่ อันนี้มีบ้านเด็กด้วยนะครับบ้านเด็กบ้านเด็ก เป็นไงครับปกป้องชอบไหมเอาปกป้องขึ้นไปบ้านแล้วเหรอ ใช่ไหม อันนี้อะไร ระวังเจ็บนะครับโอ้โห ปกป้องลองเข้าไปต้นไม้โน่นนี่ ลองเข้าไปในต้นไม้ อ๋อเข้าไปในบ้านได้ลองเข้าไปใต้ใต้บ้านเลยนะครับ โอ้โหปกป้องออกมาตรงไหนครับผมเจอยังอาจารย์เอ อ๋อลอดออกมาตรงนี้ไหม ออกมาได้ไหมครับ ออกมาตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม ว้าว นี่ก็เป็น สระน้ำเด็กนะครับเหมาะสำหรับ เด็กๆนะครับที่ยังว่ายน้ำไม่เป็นเนาะปกป้องยังว่ายน้ำไม่เป็น เดี๋ยวครับ อ๋อนะครับหนูว่ายน้ำเป็นอยู่นิดนึงเนาะ โอ้ชอบใหญ่เลยนะครับปกป้อง นะครับก็เป็นสวนน้ำที่อยู่ใกล้บ้านนะครับที่โรงแรมสุนีที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ ก็ไม่แพงนะครับบัตรละหกสิบบาทนะครับก็อยากให้ทุกคนมาเล่นดูนะครับ อ่าตัวผมแล้วผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ อ่าปกติก็จะไปเที่ยวที่อื่นนะครับแต่ก็พอมามาที่นี่นะครับ อ่า แรกๆเขาบอกว่าบัตรละแปดสิบนะครับแต่พอ อ่าผมมาช่วงประมาณสักเที่ยงนะครับ ก็เข้าไป จ่ายเงินนะครับเขาบอกว่าบัตรหกสิบบาทโอ้ตกใจเลยทำไมถูกจังเลยนะครับก็ดูดีมากนะครับก็บรรยากาศก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่แพงนะครับ นะครับไม่แพง อ่าปกป้องเป็นไงครับปกป้อง มาใหญ่เลย ครับเดี๋ยวลงไปครับผม โอ้ ปกป้องใส่หมวกเป็นไหม โอ้หมวกลอยน้ำได้ด้วยนะครับ ปกป้องชอบใหญ่เลยนะครับชอบใหญ่เลย นะครับบรรยากาศดูครับบรรยากาศข้างบน อ่ามีสไลเดอร์มี โอ้เยอะแยะมากมายนะครับมีน้ำวนนะครับน้ำให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆลำธารนะครับจะไหลไปเรื่อยนะครับ อ่าดูนะครับ โอ้นะครับ ปกป้องชอบนะครับปกป้องชอบเลยนะครับ ชอบเลย ส่วนน้ำ ดูบรรยากาศ เดี๋ยวรอดูน้ำนะครับน้ำตอนนี้จะไหลลงมานะครับ แล้วข้างบนนู้นนะครับที่เป็นตรงนู้นก็จะมีสไลเดอร์ใหญ่นะครับสไลเดอร์ใหญ่ นะครับนู่นนะครับ สระเยอะนะครับมีหลายสระ แล้วก็มีลำธารตรงนี้ด้วย นะครับลำธารเล็กๆนี่เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นลำธารที่น้ำจะไหลไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราลงไปนะครับตัวเราก็แทบไม่ต้องว่ายเลยนะครับก็จะลอยตามกระแสน้ำไปเลย นะครับสระก็ถือว่าไม่ลึกนะครับถือว่าโอเคนะครับประมาณสัก อ่าถ้าเป็นลำธารนี้ก็จะประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ นะครับ ประมาณเมตรนะครับประมาณเมตรอ่าประมาณนี้ โอเค นะครับ มาดูปกป้องนะครับ อ่าปกป้องชอบเล่นนะครับโอ้สไลเดอร์ลงมาเลยครับ โอเค ว้าวว้าว <laughs> เป็นไงบ้างครับปกป้องชอบไหมครับ เดี๋ยวเราเราเดินเดินไปดู บรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศนะครับก็จะไหลไปเรื่อยนะครับน้ำ เห็นไหมครับลำธาร ไม่ต้องว่ายนะครับน้ำจะพาไหลไปเองนะครับสนุกนะครับเด็กๆชอบแบบนี้นะครับ เด็กชอบ ดูนะครับ โอ้โห เดี๋ยวจะมีโฟมนะครับตรงนู้นนะครับตรงที่สไลเดอร์ใหญ่ๆสีขาวครับ อ่าเขาจะฉีดโฟมทุก ทุกสามสิบนาทีนะครับจะฉีดครั้งหนึ่งนะครับ อ่านะครับมาดูปกป้องปกป้องไปไหน อ่าดูปกป้องจะไปเล่นสระนะครับ ตรงนี้นะครับ ปอมไปเล่นตรงไหนครับ อ่านะครับระวังนะครับปกป้องไปกับช้างเหรอ มีช้างด้วย มีช้างด้วยนะ อ่านะครับ เออปกป้องอ่า อันนี้เขาเรียกว่าอุโมงค์น้ำนะครับอุโมงค์น้ำนะครับน้ำจะไหลลงมา เด็กๆก็ชอบนะครับ โอ้โห ปกป้องระวังครับไม่เอา ปกป้องมาเล่นฝั่งนี้ครับอ่า นี่พ่อถ่ายรูปให้อยู่เนี่ย โอเค